ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง BOSS JK ครับผมนะนี้ผมจะมาทดสอบสังคมโดยการแกล้งเป็น noob นะครับผมคือ noob เลยอ่ะคือผมจะแกล้งเป็น noob เลยทุกคนเว้ยคือแบบแล้วมาดูปฏิกิริยาเว้ยว่าเขาจะรู้สึกกับเรายังไงเว้ย ผมจะแบบแกล้งไปสวัสดีก่อนแกล้งไปจีบก่อนอะไรเงี้ย ว่ามันแบบ
อัด
อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เหลืองอัดคลิปหรืออะไรจริง
แล้วเรามาดูกันว่าเขาจะเป็นคนยังไงนะครับผมนะวันนี้เราจะมาทดสอบสังคมกันนะเดี๋ยวผมขอแต่งตัวแป๊บนึง นะขอเวลาแต่งตัวแป๊บ
อะไรวะ
ไปเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราไปเจอสาวกันเลยปะ
โอ้ยทำไมกูหล่อจังวะ
โอเคนะครับวันเราก็มาอยู่ในแมปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเกาะนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากคนไหนดี ผมจะเริ่มจากคนนี้ดีสวัสดีครับ เราแกล้งสวัสดี เฮียเขาไปเลยว่ะ เฮียเขาไปเลยว่ะ เดี๋ยว
<laughs>
สวัสดีครับไอ้เฮียเขาเดินหนี สวัสดีครับเดี๋ยวเราสวัสดีเขาก่อนเว้ย ไอ้เฮียเขาเดินหนีว่ะ เขาเดินหนีว่ะ
กูไม่กล้าสวัสดีเลยเฮียแต่งตัวแบบเนี้ยกูไม่กล้ามีหน้ามาสวัสดีเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮีย กล้าได้ไงวะ
ดีครับ เดี๋ยวดูกันนะครับทุกคนว่าเขาจะตอบเราไหมคือเขาเห็นเราเป็นนูบอะจีบได้ไหมเดี๋ยวเราจะพูดแกล้งไปก่อน
สวัสดีครับ
เรา จีบได้ไหมครับ เราจะแกล้งไปก่อนนะครับทุกคน จีบ แกล้งจีบไปก่อนนะครับ แล้วอันนี้ก็คือตัวที่เขายังไม่รู้นะครับผมว่าผมคือใครนะผมจะลองโดนหน้าแตกไปก่อนครั้งหนึ่งนะครับผม
ชื่ออะไร
ไม่เป็นไร
ชื่ออะไรเหรอครับ
จีบได้เปล่าจีบได้เปล่านะครับผม จีบได้ปะครับ
อ๋อชื่อแพรครับผมชื่อบิลลี่นะ
ชื่ออะไรหรอ โอเคเดี๋ยวเราจะถามชื่อเขาก่อนนะครับผมชื่ออะไร
พี่เขาจะเดินหนีอ่ะ
ก็เขาเดินหนีเขาเห็นเราเป็นคนกากไป ชื่ออะไรหรอชื่ออะไรหรอ
อายุเท่าไหร่เหรอครับนะ
เดี๋ยวเราจะ
พี่กูเลยค่ะ16เออกูต้องตอบว่าอะไรดี
อายุล่ะ
ต้องตอบว่าอะไรดี16
อายุล่ะ
ต้องตอบอายุเหมือนกันหรือ
เดี๋ยวเราจะถามก่อนนะเราก็บอกว่าจีบได้ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะถามไปเรื่อยๆจะถามลองถามไปดูก่อนนะครับว่าเขาจะเป็นคนยังไงนะครับผมไอ้เหี้ยกูว่ากูแบบ อ๋อ เปล่าครับ
ถ้ากูถามว่ามีแฟนแล้วเขาถ้ากูถามไปว่ามีแฟนเนี่ยเขาจะบอกว่ามีแล้วแน่นอนเลยกูกลัวเขาน่าจะกลัวกูจีบเนี่ย
มี
จับปลาได้กี่ตัว
มีแฟนยังครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไม่ยุ่งนะครับผมนะ ไม่ยุ่งไม่ยุ่งเราจะไม่ยุ่งเราจะเดินแบบโชว์นะคือเขาไม่รู้นะ
เฮ้ยกทม
อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับทุกคนผมจะเข้าไปให้เขาตกใจเลยนะ
เอ้ยก็มีนะ
ผมจะให้เขาไปตกใจเลยนะครับผมนะผมจะให้เขาไปตก
หล่อ หล่อไหมครับ
เดินแบบตกใจเลยนะครับผมเดินแบบหล่อๆนะแล้วก็กดเต้นนะ
ผมหล่อ
เราก็กดเต้นกันเลยนะ แล้วดูปฏิกิริยาว่าเขาจะเป็นยังไงนะ
เฮ้ยนี่แฟนแล้วครับโอ้
ดูปฏิกิริยาว่าเขาเป็นยังไง
แฟนผมเหรอแต่
โอเคไอ้เหี้ยเขาจะรู้สึกไงเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับผม ไม่วะ โอเคเขาเดินหนีนะเขากำลังแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยใช่เหรอกูโดนแกล้งแล้วมั้ง
แล้วผมหล่อไหม หล่อมากเขาไม่รังเกียจ
เฮ้ย ทดสอบสังคมได้นะเดี๋ยวเราบอกเขาก่อนเราบอกเขาก่อน
มึงเจอคนดวงดีแล้ว ขอบคุณที่ไม่รังเกียจนะครับ
ทดสอบสังคมครับ
แล้วกูแต่งตัวอะไรเนี่ย
อัดคลิปอยู่ <laughs> ไอ้เหี้ยโดนแกล้ง หญิงแบบชุดสีเหลืองนะเว้ยไม่เอาสีดำชุดสีดำแม่งมีแฟนแล้วเหี้ยเกือบตายแล้วกูเมื่อกี้เนี่ย
คนไหน
ไอ้เหี้ยมันเดินหนีกูเลยว่ะ
ใช่คนเดินตามอะไรกันเต็มเลยเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราฆ่าตัวตายก่อนนะคือเขาน่าจะเห็นชื่อเราแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมกูบอกแล้ว บอกแล้วเขาจะด่าเราว่าโรคจิตเว้ย
แล้วเขาด่าใช่ไหม เขาด่าใช่ไหมเขาด่าใช่ไหมพวกผู้หญิงเห็นแก่เงินนะครับทุกคนคือเราจะแกล้งเป็นนูบนะแล้วเราค่อยแบบไอ้นี่เลยจริงๆนะเดี๋ยวเราไปดีกว่า ไปทักทายก่อนไป
โอ้ยไอ้เหี้ยเพลงแบกลงไอ้
นี่ครับ นี่ครับ คือเขาหนีเว้ยคือเขารู้แล้วว่ากูแกล้งไง เดี๋ยวเราบอกเขาก่อนว่าทดสอบสังคม ทดสอบสังคมครับ
ผู้หญิงเห็นแก่เงินนะด่าไปเลย เราอย่าไปนั่นเลยเพื่อน
ไป ไป ไปต่อ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่เซิร์ฟอื่นกันนะครับผมนะ
เฮ้ย ที่กูรู้ว่าคนเนี้ยกู คนเนี้ยของกูนะ
นี่ครับ ชื่ออะไรครับ
กูแล้วของกูไม่ตอบอ่ะ
เออไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราดูก่อนนะ
สวัสดีครับ
โดนัทจีบได้ไหมครับ โอ้ยเหี้ยแม่งบอกมีแฟนแล้วเกิน โอเคครับโอเคครับ
ออกเกมไปอ่ะ
เออไปละเดี๋ยวเราจะโชว์สาวกันเลยนะครับผมนะไป โอเค คนหล่อได้แบบจุติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับผมว่าปฏิกิริยาของเขาจะเป็นยังไงนะครับผมนะ ก็เราจะเต้นนะ เต้นย่อยวนไปรอบนึงนะครับผมผมหล่อไหมครับเอ้ยผมหล่อไหม คือเขาเดินหนีเขาเดินหนี
<laughs> เดินหนี
ทดสอบสัง
ก็นะ
คมครับ ทดสอบสังคมครับ
หล่อเหรอครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับผมถ้าผมแบบพูดแบบหยาบๆไปก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมนะก็อันนี้เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับผมแล้วก็ขออภัยกันด้วยนะครับไปกดติดตามช่อง BOSS JK แล้วก็ฟิลลี่ก็อตกันด้วยนะครับผมนะใครชอบมากๆกด Subscribe แชร์แล้วก็ไลค์นะครับผมนะ โอเคสำหรับ
กดบีบนะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะครับผมนะสวัสดีครับ